นางพิงไปไม่
พี่กัดมาสิ
อ้าวหนึ่งสองสาม
พี่กัด
พี่เพลงอะไรไปโอ้
โอลาน้อ
ย
ยออก เป่ายิงฉุบกันสามคน
โอน้อยออกอีกรอบโอน้อยออก
ไม่ดูไม่ดู
โอน้อยออก ใครแปลกคนนั้นได้ดับโอเค
พิงคนแรก
พิงคนแรก
ยิงฉุบกันสอง
พิงไปจับ
อ่ะน้องพิงไปจับเอาตัวไหนเอาเลย
ยิงชุบ
สอง มาเราแอน
ดึงให้หน่อยเลยดึงให้น้องหน่อย
โอเค อย่าเพิ่งเปิดนะลูก อย่าเพิ่งเปิด
จะเพิ่ง
อ้าวคิวต่อไปใคร
น้องเพลงน้องเพลงต่อน้องเพลงหยิบ
อ่าถือไว้ก่อนนะลูกนะ
ขอต่อไปเราถึงไหม
มาเลยหนูจะเอาตัวไหนเอาเลย
ไม่ถึงเก้าอี้
ถึงไหมเก้าอี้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 
ไม่ถึงพี่กัสจับให้น้องหน่อย
ระวังระวัง
เอาเก้าอี้เมื่อกี้ไปไหนเก้าอี้
ไม่ได้เอามาหมดเลยนั่นน่ะ
เอาเก้าอี้ไปยืนให้
เอาให้น้องให้น้อง
น้องมันจะขาดแล้วเนี่ย
ตัดเอา
เอาไม่ได้
กันไกลกันไงมาลูก
เอาคือติดแน่นแท้บัดนี้ไกลน้อยอยู่
เอากันไกลมาทำไม
กันไกลมาตัดเลย
ใครวันไกลไปเก็บ
ไกลกันว่างไว้แถวนั้นเหรอ ได้อยู่ค่ะ
เอาได้ยังคะอ่าน้องเพลงถือไว้ลูก
เอาคิวต่อไป
ต่อไปแอน
เอาพอได้แล้วจะไปผสมเขาเอาไปยืน
เถือเด้อเถือเด้อ
น้องเพลงอย่าเพิ่งเปิดลูก
เอาไม่ได้
มันต้องดึงออก
แอนทำไมต้องออนสูงอะลูก
ทำไมอ่ะ เอาไม่ได้เหรอ
เอ้า
ตามพี่กัดตามพี่กัดตามพี่กัด
อ่ะ
พี่กัสเอาอันไหน
จะเป็นคนติดอันนี้
นี่ของเราแต่เห็น
แต่หนูไม่รู้ว่าของใครอ่ะ
อ้าวงงไปแล้วดิ